ครับผมชื่อเด็กชายธีรวิทย์สะสมธรรมครับ วันนี้จะมาโชว์ Pitch and Run ครับ
โอเคครับ อ่าวิธีการทำไงบ้างครับ Achi จับ grip Achi ต้องจับ grip ยังไงครับ
ต้องจับยิบจับแบบนี้ครับ
โอเคครับ แล้วหน้าไม้เป็นยังไงเอ่ย
หน้าไม้เปิดครับ
อ่า set up ตำแหน่งบอลอยู่เท้าไหนครับ
เท้าเท้าซ้ายครับ
เท้าซ้ายหรือเท้าขวาครับ
เท้าขวาครับ
อ่า แล้วน้ำหนักอยู่เท้าไหนครับ
เท้าซ้ายครับ
โอเค แล้วขึ้นลงยังไงเอ่ย ขึ้นตรงไหน
ขึ้นแบบนี้ครับลงแบบนี้
โอเคครับ ไหนขอชมหน่อย ไป โอ้ ดูดีครับ ดูดี อ่า ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ ดูดีครับ อ่า